สวัสดีครับ ร้าน Bird Bike นะครับ วันนี้มา unbox ล้อยี่ห้อ Viaron ผมสะกดผิดก็ขอโทษนะครับ VIARON ผมอ่านเป็น Viaron นะครับ ก็ unbox เนี่ยเปิดมาแล้ว ก็จะเป็นล้อ 451 นะครับ ก็คือสินค้าเป็นแบรนด์มาตรฐานสากลมีกล่องมาให้นะครับ แล้วก็ มีกล่องมีโค้ดผู้ผลิตมี ลักษณะต่างๆนะครับ ก็แน่นอนครับ ล้อแท้มั่นใจได้ที่ร้าน Bird Bike นะครับ ก็เท่าที่ดูนะมันเป็นล้อซี่น้อย นะครับ เนี่ยเป็นล้อซี่น้อย ทั้งหน้าและหลังเลย ขึ้นแบบไขว้มา ก็แข็งแรงอยู่นะครับล้อซี่น้อยแล้วก็ลื่นด้วย ผมไม่เคยคิดว่า ล้อในราคาแค่แบบไม่ถึง 4,000 แต่ ได้อะไรที่มันเวอร์มากแล้วมันก็ลื่นด้วยผมลองดูนะครับเนี่ยพอเราหมุนโม่นะครับ ปุ๊บ นี่โม่ก็ลื่นนะครับ เนี่ย งานมาแบบเนี้ยบเลยนะครับ แต่ส่วนโม่เนี่ยเดี๋ยววันนี้ลองเช็คดูก่อนว่าได้ถึง 11 speed ไหม แต่ว่า 10 speed เนี่ยได้แน่นอนอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็งานสกรีนสวยงาม แล้วก็รอยต่อของขอบล้อเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นนะครับ นี่คือรอยต่อของขอบล้อ เห็นไหมฮะนี่น้อยมาก การโลล้อค่อนข้างดี ล้อเนี่ยถ้าสังเกตว่าถ้าเกิดล้อราคาไม่แพง ล้อราคาเด็ดถูกๆล้อแบบไม่มีแบรนด์นะฮะตรงข้อต่อตรงรอยต่อเงี้ย มันจะแบบ ชัดเจนครับ มันก็จะมีช่องว่างนี่คือแบบ ผมบอกเลยว่าเนี่ยสนิทมากๆเลยครับ สนิทมากๆ ดีมาก จับความตึงของซี่ลวดนี่คือแข็งตึ้งๆเลย นะครับ ยังไงก็ฝากล้อดี 451 นะครับ อันนี้ดุมหน้า 74 ดุมหลัง 130 ใส่ Dahon ได้นะครับ Dahon Speed Forgo ได้แน่นอนวิสอีโวนะครับ แล้วก็ในตระกูล 451 หรือว่า Dahon ที่ต้องการจะเปลี่ยนล้ออัปเกรดนะครับ ให้ล้อมันใหญ่ขนาดใหญ่ขึ้นใส่ก้ามเบรกเสริมหมอบนะครับ ปรึกษาได้นะครับ Bird Bike ขอบคุณครับ สวัสดีครับ